ครับผมครับผมตอนเที่ยงของวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หลังจากนาย hongsa ไอทิศ ป้าออแล้วก็ไอปูญา นะครับ ปูแหล่แล้วก็ ลูกๆหลานๆนะครับ ขนเข่าขึ้นเล่าเรียบร้อยแล้ว ก็จะเหลือภารกิจอีกสี่งานเกี่ยว อีกงานหนึ่ง ล่อมัดล่อท่อนล่อสีอีกประมาณสี่นะครับสี่ไฮใหญ่ๆ นะครับ เบื้องต้นนะครับ หลังจากเกี่ยวเข่าเสร็จเนาะ นะครับ หลังจากเกี่ยวเข่าเสร็จปูก็ได้สูบน้ำ นะครับ สูบน้ำเข้ามานะครับ ในไฮนานะครับ เพื่อนะครับเป็นการที่จะ <coughs> ตอนนั้นนาย hongsa ได้ปล่อย นะปล่อยป่าป่ากินพืช นะครับป่ากินพืชพวกตระกูลตะเพียนป่านิ่น นะครับป่าใน นะพวกปลาตะเพียนพวกยางต่างเนี่ยครับ ปล่อยไปหลายถุงเติบอยู่นะครับเมื่อพันกว่าบาทนะครับจะล่องเลี้ยงนะครับเบิ่งว่า <coughs> หลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเราปล่อยน้ำเขานะครับ ป่ามันจะเติบโตใหญ่จังไหนนะครับ เริ่มปล่อยตั้งแต่เดือนตุลานะครับ เดือนที่ผ่านมาเนาะ นะครับ นี่คือบรรยากาศที่สูบน้ำนะครับ สูบน้ำเข้านี่ก็จะเป็นการเชื่อม นะครับ นี่จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่มันก็จะเป็นการที่ สูบน้ำแล้วเข้าในพื้นที่นะครับ แล้วก็กระจายความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้นะครับ ต้นไม้ของนาย hongsa ที่เป็นแนวแนวชายแดนเนาะ แนวเขตแดนแนวชายแดนเนี่ยก็จะมีกล้วยนะครับ มีต้นพะยุงนะครับพะยุงนะครับเนี่ยพะยุง นะพะยุงไผ่หกยักษ์นะครับ แล้วก็จะมีพวกตระกูล กินผลพวกก็จะมีหมากม่วงหมากอย่างต่างๆเนาะนะครับ แล้วก็จะมีไม้ปลานะครับ มุมมุมนี่ก็จะเป็นมุมของ ไผ่นะ นะครับไผ่กับ พวกมะขามเทศ นะครับ แล้วก็ผักหวานนะครับผักหวานปลานะครับนี่เนี่ยเป็นมุม อันนี้คือบรรยากาศของคลองแล้วก็ ที่หน้านะครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จก็สูบน้ำใส่นะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ เชื่อมกัน นะครับ เชื่อมกันนะลองเบิ่งนะครับลองเบิ่งทดลองเบิ่งว่า เอาสูบใส่ยังที่ป่ามันเป็นยังไงนะครับป่าจะเป็นการเลี้ยงธรรมชาตินะครับเด้อใน hongsa จะลองเลี้ยงธรรมชาติเบิ่งนะครับ ให้มันกินต่อสร้างสร้างเขานี่นะ นะครับ หากินตามธรรมชาติ นะครับ ลูกเขาแน่อิหยังแน่นะครับต้นกล้วยแน่ นะครับ แล้วก็พืชนะครับนาย hongsa เอาตัวแหนแดงมาปล่อยไว้นะครับ เบิดแล้วครับเรียบเลยนะครับ มันกิน กินเบิด นะครับ นี่เบื้องเบื้องบรรยากาศนะครับเบื้องบรรยากาศอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับคล้องคล้องจะยาวลงไปนะครับ ยาวลงไปริมริม <coughs> ตามริมแดนนะครับ ก็จะประมาณสัก เกือบกิโลนะครับ เนาะ ที่ที่ของนาย hongsa นะครับ ที่ไม้ตรงนี้จะประมาณสิบสี่ไร่กว่านะครับ นะครับ แนวนี้ก็จะเป็นแนวแนวแนวแดนเห็ดเห็ดคล้องนะครับ เห็ดคล้องใส่ไก่ย่าวไปนะครับ แล้วก็จะมีถนนนะครับทั้งนนจะเป็นถนน นะครับ ถนนประมาณสามหรือสี่เมตร แล้วก็จะปลูกพวกไม้ เอ่อไม้ป่าแน่ไม้กินผลแน่ ปลูกพะยุงเนาะแล้วก็ปลูกไผ่ หกยักษ์นะครับ ปลูกกล้วย ปลูกมัน นะครับ เนาะอันนี้จะปลูกเป็นผสมผสานไปแบบนี้นะครับ อันนี้เบื้องบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผลของการทดลองจะเป็นยังไงกะใน hongsa ก็จะมามาเบิ่งเส้นนึงนะครับ ปลาต่างๆนะครับ กุ้ง หอยปูปลา นะครับ พวกกบพวกเขียดมันก็จะมีเนาะ พวกกบพวกเขียดก็จะมี นะครับ เนี่ยเนี่ยเบื้องบรรยากาศนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นมะฮอกกานี ใน hongsa ปลูกไว้นะครับ นั่นนั่นเบื้องเบื้องเบื้องต้นสูงนี่ก็จะเป็นต้น พะยุงนะครับพะยุง นะที่นาย hongsa บอกเมื่อกี้ แล้วก็จะมีต้น ไผ่หกยักษ์ นะครับหกยักษ์พ่อเมล็ดแล้วก็จะมีต้นมะม่วง นะครับเนี่ยเบื้องบรรยากาศนะเบื้องบรรยากาศ อันนี้จะเป็นโซนของผักหวาน ผักหวานแต่ว่ามันจะหกหน่อยหนึ่งนะครับใน hongsa ปูว่านเคียว แต่มุมนี้ก็จะเป็นต้น นะครับ ต้นสัก นะครับปลูกไว้ แล้วก็จะมีต้นไผ่ นะครับ ปลูกหลายนะครับ ใน hongsa ปลูกไผ่ไว้หลาย ในใน โซนข้างหน้านะครับโซนข้างหน้า นะครับไผ่ก็จะมีหลายอย่างนะครับ หลายประเภทนะครับ หลายพันธุ์ ก็จะมี ตาล รอดอยู่เด้อต้นตาล นั่นครับ ตาล นะครับ ตาลทั้งพุ่นกับตาล นั่นครับ ก็จะมุมนี้คือกันนะครับ มุมนี้ก็ลงป่า สูบน้ำมาใส่กันลงป่า กุ้งหอยต่างๆนะครับ อ่าเบิ้งบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ ผลของความคืบหน้าผลการทดลองจะเป็นยังไงกัน มีการรายงานนะครับ อีกเทื่อนึงขอบคุณครับสวัสดีครับ